คุณขาตอนนี้เราที่ชุมชนท่องเที่ยวท่าเรือชมทุ่งคุณขาเกาะไผ่แคมปิ้ง300 ยอดคุณขาเอาง่ายๆที่เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครหลายคนต้องมาเมื่อมาประจวบคีรีขันธ์เพราะเขาบอกสวยงามมากๆสวยงามอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เขาแมวถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไมไม่เห็นมีแมวเลยเธอ
ไม่มีแมวครับ และก็ไม่เหมือนแมวด้วย
เอ้าแล้วทำไมถึงเป็นเขาแมวอ่ะ
เหตุผลที่เรียกว่าเขาแมวนะครับ
ฮะ
ในสมัยก่อนเนี่ยยุคสมัยก่อนพื้นที่บริเวณรอบข้างเนี่ยครับยังไม่มีน้ำ
ค่ะ
ในช่วงนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาทำนาข้าวกันรอบๆข้างเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้ช่วงที่ทำนาข้าวน่ะหนูเข้ามากินข้าวในนา
ฮะ
ชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
นิสัยคนไทยครับพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานศาลกล่าวกับพ่อปู่300ยอดอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยพ่อปู่เขามาเข้าฝันชาวนาแล้วบอกว่าให้เอาหินก้อนเล็กๆบนภูเขาเนี่ยครับไปวางไว้ที่บนคันนาข้าว
ค่ะ อ่า
แล้วหนูจะไม่เข้ามากินข้าว
อ่า
ชาวบ้านเนี่ยมาเอาไปจริงๆครับแล้วได้ผลด้วยหนูมันไม่กล้าเข้ามา
ค่ะ เพราะมันคงคิดว่าอันเนี้ยคือสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ชาวบ้านเนี่ยก็เกิดการเปรียบเปรยกันพูดเล่น
ค่ะ
สงสัยมันคงเหมือนแมวเรามั้งสงสัยมีแมวมากินหนูมีแมวมาเฝ้าอะไรทำนองนี้สุดท้ายก็เลยเรียกกันติดปากว่าเป็นเขาแมวครับแล้วก็ว่าหมดหน้าทำนาเนี่ยก็ให้เอาหินเนี่ยมาคืน
เขาแมว ค่ะ
นั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเขาแมว
นี่คือจุดแรกถูกไหมเขาสามารถวนรอบได้ไหมหรือไม่
ไม่วนรอบครับเราจะผ่านไปข้าง
โอเคคุณเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตอนผ่านข้างๆกันนะคะว่าเป็นอย่างไรว่ายังมีแมวอยู่ไหมคะคุณ <laughs> ไปเราไปดูกันค่ะแต่ช่วยเร่งแอร์หน่อยได้ไหมคะคุณ <laughs> คุณคะคุณช่วยเร่งแอร์หน่อยได้ไหม คนโบราณก็มีความเชื่อว่าถ้าเกิดคุณมาสถานที่ไหนก็ตามที่มีอายุเรื่องราวหลายจะหลายกี่ปีหลายร้อยปีก็ตามแล้วมีสัญลักษณ์ของโบราณเช่นสัญลักษณ์ของเขาจูบกันเขารักกันเขากอดกันเนี่ยและเช่นเขาพิงกันก็ดีไหมคุณขาสถานที่แบบเนี้ยเวลาใครมาขอเรื่องความรักคุณขาใครโสดต้องมานะเธอจริงๆใครโสดต้องมาเดี๋ยวมายืนตั้งจิตอธิษฐานขอดีๆคุณขาแล้วคุณจะสมความปรารถนาเรื่องความรักเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมีสัญลักษณ์ของเขาจูบกันคุณขาเลิศมาก และตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ร้านอาหารบ้านโกหัวหินคุณขาคุณต้องบอกนี้ค่ะด้านหน้าดิฉันคุณขาเห็นไหมอาหารทะเลสดๆนะคะมาจากแถวนี้ทั้งนั้นเลยคุณแต่อย่างที่บอกแหละค่ะว่าร้านอาหารเนี่ยอร่อยนะอร่อยคุณภาพดีวัตถุดิบดีสำคัญเรื่องฮวงจุ้ยสำคัญเหมือนกันนะคะ ใครค่ะที่ทำร้านอาหารอยู่ตอนนี้นะคะสำคัญข้อหนึ่งคุณขาหันหน้าเข้าตัวร้านขวาไฟซ้ายน้ำควรจะเติมน้ำอยู่ฝั่งซ้ายมือซะหน่อยส่วนโต๊ะเนี่ยค่ะนับให้ลงเลขคี่ให้ได้นะคะแล้วทุกอย่างจะดีในเรื่องราวของฮวงจุ้ยค่ะคุณขาคุณขาตอนนี้เดียนอยู่ร้านกาฝากหัวหินนะคะเป็นร้านที่ต้องบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องสังขยาเรื่องขนมเรื่องใดๆก็ตามคุณขาแต่ร้านเนี่ยเดียนเตะตาในเรื่องราวของฮวงจุ้ยคุณจำไว้เลยนะคะขวาธาตุไฟซ้ายธาตุน้ำฝั่งขวาเนี่ยเขาเป็นเตาคุณขาไหมเป็นเตาเป็นความร้อนนั้นถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยคุณขาแล้วเขียวแดงแพงไม่ต่อคุณเห็นไหมเนี่ยป้ายไฟตรงนี้ค่ะมีเขียวกับแดงผสมกันคนจีนมีความเชื่อว่าเขียวแดงแพงไม่ต่อคุณขาต้องบอกในเรื่องราวของฮวงจุ้ยเนี่ยฉันยกเลยคือไม่ธรรมดาสำหรับร้านนี้ค่ะ ชมขาตอนนี้อาจารย์อยู่ที่วัดห้วยมงคลนะคะคุณขาวันนี้เป็นประเพณีห่มผ้าองค์หลวงปู่ทวดคุณขาใครที่สักการะนะคะองค์หลวงปู่ทวดเนี่ยคุณขาต้องมาค่ะปีนี้เป็นปีที่2นะคะและพิธีไม่ธรรมดาค่ะคุณดูบริเวณในงานนะคะคุณขามาจากแรงศรัทธาคุณขาต้องบอกนี้ค่ะใครที่มีโอกาสเดินทางมานะคะคุณมากราบสักการะขอพรงานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศภายในงานไปพร้อมๆกันค่ะ แล้ววันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่เรารู้สึกเราปิติค่ะปิติกับการที่เราได้กราบสักการะองค์หลวงปู่ทวดนะคะได้ห่มผ้าของท่านเนี่ยมีความได้ร่วมบุญในครั้งนี้อาจารย์เชื่อว่าทุกคนที่เห็นภาพรายการบรรยากาศต่างๆคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกันวันนี้เชื่อว่าหลายคนอิ่มบุญพร้อมกันส่งท้ายค่ะคุณขาอาจารย์จะขอพรหลวงปู่ทวดนะคะคุณขา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาขอบารมีองค์หลวงปู่ทวดขอให้ท่านประทานพรให้แฟนๆรายการทุกคนทุกคนเป็นพระองค์ท่านหลุดพ้นจากหนี้สินและความทุกข์ทั้งปวงเทอญสาธุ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  ขอให้ทุกท่านนะคะที่ชมรายการอยู่แล้วก็ได้กราบสักการะองค์หลวงปู่ทวดไปพร้อมกันขอให้ทุกคนร่ำรวยสมความปรารถนาทุกคนค่ะ มา
โอเคครับ ขออนุญาตสองแถวนะครับ ท่านไหนมี wristband นะครับโชว์ให้ทีมงานได้ทำการตรวจสอบได้เลยนะครับ สำหรับพิธีการห่มผ้าองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
สนใจปรึกษาส่วนตัว ปรึกษาฮวงจุ้ยบ้านหรือธุรกิจ ออกแบบโลโก้ ออกแบบลายเซ็นกับซินแสเป็นหนึ่ง ติดต่อได้ที่ช่องทางติดต่อนี้เลย